ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้อยู่ในช่อง สาม Man Channel นะครับผม วันนี้จะมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่าโตโร่นะครับผม อ่าเป็นฮีโร่ตัวโปรดของผมเลยนะผมชอบเล่นบ่อยๆนะครับ แต่ว่าเป็นฮีโร่แทงที่ถูกลืมนะเพื่อนไม่ค่อยมีใครเอาไปลง rank นะ มาดูในส่วนของ skill ติดตัวของโตโร่นะครับผม skill ติดตัวของโตโร่นะครับ ทุกครั้งที่โตโร่ ใช้ skill นะครับจะป้องกันสถานะนะครับ แล้วก็ในส่วนของ skill หนึ่งนะครับผมโตโร่จะพุ่งโจมตีสร้างความเสียหายทางกายภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี และทำให้ศัตรูลอยขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินะครับผม หากโจมตีได้รับโล่ สองร้อยห้าสิบ บวก แปดเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี นะครับผมเป็นเวลา สาม วินาทีนะครับผม แล้วก็ skill สองนะครับผม ของโตโร่นะครับ คือจะคำรามลดความเสียหาย ได้รับความเสียหายลดลงนะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมสร้างความเสียหายเวท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บวก แปดเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี นะครับ และลดความเร็ว ช้าลงนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่ง วินะครับผม แล้วก็ในส่วนของ ulti ของโตโร่นะครับผม โตโร่จะกระโดดกระทืบ สาม ครั้งนะครับผม กระทืบ สอง ครั้งแรกทำให้เกิดความเสียหายกายภาพ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บวก สองเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี นะครับ พร้อมลดความเร็ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่ง วิ และการกระทืบครั้งที่ สาม จะสร้างความเสียหาย สอง เท่า หรือพร้อมทำให้ศัตรูลอยขึ้นอีก หนึ่งจุดห้า วินะครับผม ต่อไปนะครับมาดูในส่วนของ ไอเทมนะครับผมที่ผมใช้กับโตโร่นะ ส่วนของไอเทมนะครับผมอ่า ไอเทมผมใช้นะผมก็จะมีล้างสถานะนะครับผม แล้วก็มีรองเท้าลดพลังโจมตีนะครับผม มีสร้อยรีเลือดนะครับผม แล้วก็จะมี เกราะลดความเร็วศัตรูนะครับผม อ่า แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับไกอาแล้วก็ ชิ้นสุดท้ายนะครับ ผมจะออกเป็นสะท้อนนะครับผม หรือจะออกเป็นตายเกิดก็ได้นะ แล้วแต่เพื่อนๆ แล้วแต่อาจจะเอาไปประยุกต์ใช้กันนะครับผม แล้วก็ มาดูในส่วน รูนที่ผมใช้นะครับผม รูนที่ผมใช้นะของโตโร่ก็จะมีนี่นะครับผม Golden Body นะครับผม สิบ เม็ด แล้วก็ Protect สิบ เม็ดนะครับผม แล้วก็ Prowate นะครับผมอีก สิบ เม็ดนะครับผม แล้วก็ในส่วนของพลังแฝงนะครับ พลังแฝงผมจะใช้เป็นพลังแฝงสีเขียวนะครับผม อ่าซึ่งจะได้เกาะนะครับผม แล้วก็สีแดง ฟื้นฟู เอช พี หลังจากคิวนะครับผม แล้วก็สีฟ้า ฟื้นฟูเลือดนะครับผม ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆ ก่อนจะไปรับชมนะครับ เพื่อนๆฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะครับ โอเคครับผม เริ่มเกมมานะผมก็ จะไปเดินเช็คแมปให้เพื่อนก่อนนะครับผม โอเค ขึ้นไปเช็คนะครับผมว่าเขาจะมาจบที่ไหนนะครับผม โอเค เขามาจบบนนะครับวันนี้ โอเค เราเทรดเลือดเข้าไปนะครับผม ทำให้เขาเสียเลือดมากที่สุดนะครับผม เพื่อได้กลับบ้านนะ โอเคครับผม ปังตายนะครับผม โอเคผม เวทบัฟแดงกันเลยนะครับผมอันนี้ วิปไม่น่ามากันได้อยู่นะครับผม คือเขาไม่มั่นใจนะครับผมพุ่ม โอเค ผมต้องรีบสตันตัดให้ก่อนนะครับอันนี้ เพื่อได้บัฟแดงแน่ๆ โอเค เราตัดบัฟแดงเรียบร้อยนะครับอันนี้ โอเค ตัดหลุมเล็กอีกหลุมนึงนะครับผม คือการที่เราเวทนี่คือจะทำให้เขาฟาร์มช้าขึ้นไปอีกนะครับ ป่าทีมเขา โอเค ก็โซนๆให้ไวโอเลตได้ยิงนะครับผม อันนี้ไม่มีอะไร เคคลิปเคลียร์นกนะครับ อันนี้ โอเค ผมแจ้งนะครับ ศัตรูหายไปนะครับ อันนี้ อันนี้เราก็มาโซนๆนะครับผม รอไวโอเลตขึ้นมาเก็บคลิปนะครับ อันนี้ โอเค เราไปเติมนะครับผม สถานีจะวิ่งมาเติมนะผมไปไม่ทันนะครับจังหวะเมื่อกี้ โอเค กันกันคลิปรอนะครับ ให้ไวโอเลตขึ้นมาเอาคลิป โอเค ผมเปิดมังกรนะครับ อันนี้ เขาไม่มีท่าทีว่าจะมากันนะครับผม โอเคได้มังกรครับอันนี้ โอเคผมสตันไปนะครับ แล้วผมก็อันตินะครับผมกวนไปเลยนะครับอันนี้โอเคได้มาหนึ่งศพนะครับ อันนี้คือ ความที่โตโร่มันอันติเป็นวงกว้างนะครับคือโซนโซนได้เยอะนะครับผมอันนี้ โซนเป็นวงกว้างนะทำให้อีกทีมหนึ่งเขาเข้าไฟลำบากนะครับอันนี้โอเคผมตัด คีบกองเล็กเขานะครับอันนี้ โอเค buff แดงเขาเกิดแล้วนะครับ ก็จะไปตัด buff แดงตอนนี้ก็ค่อนข้างยากนะมีโอกาสโดนสวนตายทั้งคู่นะครับอันนี้ เราก็เลี้ยงไวโอเลตไปนะครับ โอเคคอยเดิน เปิดพุ่มให้ไวโอเลตก่อนนะครับเพื่อ เขาจะได้ฟาร์มสบายนะครับผมอันนี้ โอเคเรา stun trade เลือดเลยนะครับโตโร่คือถึกมาก เรา stun ไปได้เลยนะครับ skill ให้ carry เรายืนสบายครับผมให้ carry เขาเป็นกังวลนะครับอันนี้ หน้าที่ tank support นะครับผม โอเคเรามาเดินดูป่านะครับอันนี้ โอเคผมกับไวโอเลตจะตัด buff แดงอีกแล้วนะครับอันนี้ โอเคเขาน่าจะยังไม่รู้นะครับโอ้แต่ข้างล่างผมโดนหนักมากครับ โอ้โห สายนี้ผมโดนหนักนะครับอันนี้ โอเคได้วิปนะครับอันนี้ ผมก็โดดเข้าพุ่มเลยครับอันนี้เข้าป้อมเลย ปลดการป้อมนะครับอันนี้ชิวๆเลย เรียบร้อยครับหนึ่งศพครับ คือผมเอา หยุดป้อมมานะครับอันนี้คือจะได้ง่ายมากเลยนะครับผมอันนี้เรื่องการขึ้นบ้านแล้วก็เรื่องการได้นี่คือ จะชิลมากนะครับอันนี้ โอเคเราก็เคลียร์คีปไปนะครับผม เพราะว่ายังไม่ห้านาทีนะครับผมอันนี้ก็จะตีบ้านยากนะ เราก็โซนๆไป เนี่ยครับผมท่าสองก็จะกัน skill นะครับผม ค่อนข้างดีนะอันนี้ โอเคเราเคลียร์ creep นะครับอันนี้ นะครับเราคอย stun ตัดจังหวะตัดอะไรไปนะครับคือจะน่ารำคาญนะ โตโร่ครับ โอเคครับผมเราโซนๆนะอันนี้ นี่ครับเรา stun แล้วเราเนี่ยครับ ulti กั้นหน้าไปเลย คือเรา ulti โซนหน้าเพื่อนได้เลยนะอันนี้ โอเคผมได้นะครับอันนี้เรียบร้อย เราได้ได้เลยนะครับอันนี้โอเคผมมีการป้อมแล้วนะปิดป้อมแล้ว นี่ครับผมสตันไป นี่ครับเข้าออกสบายๆนะผมมีการป้อมอยู่แล้วผมเดิน ชิวๆเลยนะครับอันนี้ โอเคเคลียร์นกเคลียร์อะไรไปนะครับอันนี้ โอเคได้ตอดป้อมสักหน่อยนะครับก็ยังดีนะครับอันนี้ แต่ค่อนข้างจะตีเบานะครับโตโร่นี้โอ้โหผมโดนนะครับตีเข้าไป โอเคครับผม วันนี้ผมก็ เดินมาเติมเลือดสักหน่อยนะ แล้วก็มาโซนมังกรนะครับผมอันนี้ โอ้โห แล้วเดี๋ยวผมโดนนะครับอันนี้ โอเค ผมมาสตันปิดให้นะครับผม นี่ครับ โซนๆไปนะเพื่อนๆ โทโร่มันมีความถึกในตัวอยู่แล้วนะครับอันนี้ โอเค เราสตัน โซนๆไปให้ไวโอเลตเรายิงฟรีที่สุดนะครับ โอ้โห เขาอันติวืดนะครับอันนี้ ผมก็อันติโซนไปเลยนะครับอันนี้ อื้อหือ เขาน่าจะได้ล้างสถานะนะครับผมอันนี้ โอเคครับ ไม่มีอะไรแค่นี้ครับผม โซนๆไปนะครับอันนี้ เลือดจะหมดแล้วก็วับกลับบ้านนะครับผม แล้วก็มาเติมกันใหม่นะเพื่อความ safe นะครับ โอเคครับ นี่เราก็มาเติมครับผม ขึ้นไปเติมตำแหน่งเหมือนเดิมนะอันนี้ ตอนนี้ทีมผมกำลังได้เปรียบนะผม สกอร์ สิบต่อห้า โห พูดได้เปรียบปุ๊บ สายนี้ตายเลยนะครับอันนี้ โอเคครับ เรามาเลี้ยงไวโอเลตนะครับผม หน้าที่เรา โอ้โห ค่อนข้างเยอะนะครับผมอันนี้ ต้องถอยก่อนนะครับ ครับ ตัวโล่คือ ตัวเขาเลือดหนาอยู่นะครับ อันนี้ผมเดิน เดินเปิดเลยนะผม เดินเปิดพุ่มได้ชิวๆเลยนะ โอ้โห ไวโอเลตผมโดนหนักนะครับอันนี้ ผมต้องเอาติโซนให้ก่อนนะครับอันนี้ โอเค ผมสตันนะครับ สวยๆสามตัวนะครับ ถ้าสองระเบิดเลยนะครับผมอันนี้ เราก็สตันอีกทีนะผมอันนี้ โอ้โห โอเคผมมาสวยนะครับอันนี้ นี่ครับผม สตันปิดไปนะครับอันนี้ โอ้โห ทีมผมไฟสวยมากนะครับจังหวะเมื่อกี้ คือตอนนี้โตโร่ผมสิบ แอสซิสต์แล้วนะครับผม แต่ไม่ได้ฆ่าสักตัวนะครับอันนี้ โอเค เปิดมังกรไปนะครับผม แต่ก็ธรรมดาครับผมเล่น support นะครับ เห็นเพื่อนฆ่าแล้วก็ดีใจแล้วนะครับผมอันนี้ โอเค warp กลับบ้านนะครับ โอ้โห ป้อมล่างผมเรียบร้อยนะครับ วอลคราฟขึ้นมาช่วยข้างบนนะ ป้อมล่างก็แตกไปนะครับผม แลกกันไปนะครับ โอเค นี่ผมจะสลับเลนกันนะครับผม ผมจะไว้ล่างนะครับอันนี้ แจ้งวอลคาร์ดนะครับ จะไปกลับไปป้องกันนะครับ เฮ้ย ตอนนี้วอลคาร์ดยังไม่ได้กลับนะผม มีโอกาสที่ป้อมบนผมจะแตกหน้านี้ วอลคาร์ดผมยังไดเขาอยู่เลยนะครับวันนี้ โหเรียบร้อยครับ ป้อมบนแตกฟรีนะครับวันนี้ วอลคาร์ดผมยังไดก็อยู่เลยนะครับวันนี้ นี่ครับผมสตันไปก่อนนะครับ โอ้โห เมื่อกี้ผมคิดช้าไปหน่อยนะครับ ผม ว่าจะตีกระโดดไปสโลว์ให้นะครับผมจังหวะเมื่อกี้ กลัวไม่ข้ามขื่อนะครับเมื่อกี้ โอเค ผมมาโซนตรงกลางก่อนนะ ไม่งั้นป้อมแตก โอ้โห ผมต้องตีโซนเลยนะอันนี้ นี่เราสตันหยุดไปก่อนนะครับ โอ้โห ลอเรียวผมกำลังเฟี้ยวนะครับวันนี้ โอ้โห ลอเรียวผมยังโหดนะครับวันนี้โอเคเราโซนได้เลยนะอันนี้ ตอนนี้เรามีเรื่องเลือดนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นล้างแล้วนะครับผมอันนี้ อื้อหือ ตรงนี้ท่าสองแล้วนะครับผม โซนสตันไปนะครับผม เราเดี๋ยวผมจะล่วงนะตอนนี้ โอ้โห ผม ผมกลับไปช่วยไม่ทันนะครับวันนี้ โอ้โห เกี่ยวไม่ได้นะผมต้องเกี่ยวช้างนะอันนี้ เรียบร้อยครับ ตายไปครับช้าง โอเค ผมได้ก่อนเล็กสโลว์นะครับผมอันนี้ โอเค แล้วก็โซนเหมือนเดิมนะครับผม เพื่อเพิ่มความรำคาญใจเขานะ อันนี้ นี่ครับ ได้สร้อยดีเลือดก็ โอ้ยตายแล้วเน็ตผม ตายหรือเปล่าเพื่อนๆ โอ้ยตายแล้วเน็ตผม โอเค กลับมาครับ ไม่รู้ผมจะตายหรือเปล่านะ โอเค โอ้โห กลับมาเลือดเต็มเพื่อนๆนึกว่าโปร โอเค โซนต่อไปครับ เมื่อกี้ตัวผมน่าจะจังหวะที่เน็ตหลุดเมื่อกี้ น่าจะยืนนิ่งนะ แต่ก็ไม่มีใครเข้านะ เนี่ยครับผม อันติมันสวย อันติมันดีมากนะ โซนให้เพื่อนได้ ผมกดล้างให้เพื่อนแล้วนะอันนี้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไฟก็ไม่สวยนะเพื่อน ไม่ ผมต้องมาตันปิดให้ก่อนนะ โอ้โห ได้ช้างมาตัวนะเพื่อน โอเค ผมต้องหนีนะอันนี้ ตายไหมครับเพื่อนๆ โอ้โห นั้นท่าสองออกมานะเพื่อนๆ โอ้โห จะตายไหมครับเนี่ย โอ้โห รอดครับเพื่อนๆ วอลขาผมจะตาย โอ้โห วอลขาตายแทนนะครับผม เฮ้ย โอ้โห ผมจะว้าวกลับ เจอลิกเตอร์ตายแล้วผมไม่จบนะลิกเตอร์ โอ้โห ดูมันไล่ฆ่าผมเลยเพื่อนๆ โอ้โห มัน มันตามผมจริงๆครับ โอเค เพื่อนเรามาลุยกันต่อนะ โอ้โห เมื่อกี้ไม่รู้ว่าลิกเตอร์เขาโกรธอะไรผมหรือเปล่านะผม โอ้โห ตามดีจริงๆนะผม ตามปิดงานได้ดีจริงๆลิกเตอร์ โอ้โห มาป้อม ป้อมผมกระจุยกระจายนะผม ไฟเมื่อกี้นะครับผม เละเทะเลยนะ โอเค ผมเคลียร์คลิปกลางก่อนนะครับผม โอเค ตอนนี้เขาได้ไฟเมื่อกี้กลับมาของเขาเริ่มกลับมานะครับผม โอเค ผมได้กอดสโลว์นะ อันนี้ผมเอาสะท้อนเลย โอเค ผมชวนเพื่อนผมโซน Dark Slayer ก่อนนะครับผมวันนี้ เจอตูเลนนะครับผมวันนี้ ต่อเลือดเหมือนเดิมครับผม เขาไม่อยากจะยุ่งกับเราอยู่นะครับ เพราะเสียเวลาไปฟรีอยู่แล้วผม โอเคนะครับ เราเดินไปเช็คพุ่มเช็คอะไรนะครับ โอ้โห วอลขาผมเข้าไปอีกแล้ว เราต้องอันติโซนไปเลยนะครับผมวันนี้ ไม่ต้องห่วงนะเพื่อนเราโซนไปก่อน เพราะว่าวอลต้องไปรับวอลขานะครับเมื่อกี้ โอเคครับ อันนี้ชวนเพื่อนเอา Dark Slayer นะ เดี๋ยวเรายืนให้เพื่อน โอเค เวลเลตตอนนี้เคลียร์คีปอยู่นะครับ โอ้โห เขาเห็นว่าผมแล้วนะนี้ โอเคครับ เคลียร์คีปเลนก่อน ให้คีปดันสูงก่อนนะครับอันนี้ ตอนนี้ไฟยังไม่พอนะเพื่อนผมถอยมันก่อนนะยังไม่เอา Dark Slayer ต่อ เดี๋ยวจะโดนปิดเอานะครับผม โอ้ซานี้ผมจะตายนะวันนี้ นี่ครับเอาช้างเลยนะผม นี่ครับผมอันติโซนไปเลยนะเพื่อน เวลเลตผมเริ่ม มีของแล้วนะ แต่ต้องได้ยิงนะครับอันนี้ เราก็มีหน้าที่โซนให้นะอันนี้ โอเคครับผม กลับมาเอา Dark Slayer ต่อนะ สายนี้ผมเปิดให้แล้วนะ นี่ผมตามมาช่วย แทงให้ โอ้โห น่าจะชิวๆนะครับผมอันนี้ สายนี้เคลียร์ล่างอยู่นะครับอันนี้ ผมก็เหมือนเดิมนะครับผม ไปโซนๆให้เพื่อนก่อนนะ เหมือนเดิม โอเค เรามากลางนะผม ผมอันติไปเลยนะครับผม โอเค เราโซนพื้นที่ให้ก่อนนะครับผม ผมกดล้างไปแล้วนะอันนี้ โอเค โอเคครับ ป้อมกลางนะครับอันนี้ เราสตันเปิดพื้นที่ไปก่อน ผมยังไม่ได้ปิดป้อมนะอันนี้ ลิกเตอร์จะเข้าเหรอ เราสตันโซนๆไปก่อนเลย อืม ซานี้ผมจะเข้านะเมื่อกี้ ผมกับลิกเตอร์กดท่าสองก่อน เลยไม่ได้ติดสถานะสตันนะครับวันนี้ โอเค เรา มาเคลียร์ล่างต่อนะครับผมวันนี้ ไล่กดดันต่อเนื่องนะเพื่อน พื้นที่กดดันไปเลยนะครับวันนี้ ทีมผมกำลังได้เปรียบนะ ตอนนี้ซานิสยัง โอเค ปล่อย Dark Slayer แล้วนะอันนี้ ผมมาโซนกลางนะผม นี่เรา ulti โซนดักหน้าไปเลยนะครับผม นี่ครับ stun ดักหน้าไปเลยนะ โอ้โห ไวโอเลตผม เรียบร้อยครับ ยืนอย่างนี้นะครับวันนี้ โอเค เราก็ ไล่โซนๆนะครับอันนี้ เดินนัวๆ เดินถูเดินไถไปเรื่อยๆนะเพื่อน โอเค เขาตายสี่นะครับวันนี้ โอเคผม โอ้โห ปิดป้อมไม่ทันนะเมื่อกี้ เขาขาดตายก่อนนะครับผม โอเค ตอนนี้เหลือกันสามคนนะผม รีบเคลียร์กลางก่อน เคลียร์กลาง โอ้โห มันตีช้าเหลือเกิน ผมก็รอเลี้ยว โอเค ร่างแตกนะ โอเค ตอนนี้เขาจะเกิดทันหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมรีบเคลียร์ก่อน เอาซานี้ไม่ยอมจบบ้านนะครับวันนี้ ติดเล่นนะครับวันนี้ โอเค ผมรีบเคลียร์คลิปก่อน ไม่ตายแล้วเขาเกิดมาแล้ว รีบเคลียร์คลิปก่อน โอ้ย โอ้ย โอ้โห จบไม่ได้เพื่อน เมื่อกี้ซานี้เขาหิวอะครับผม เขาไม่ยอมมาจบอะโอเค ผมเคลียร์บนกัน เรียบร้อยนะเพื่อน ตอนนี้ผมได้สามทางกันแล้วนะ โอ้โห ผม โดนไล่ถูไล่ไถครับ โอ้โห ลิกเตอร์เปิด ulti หืม เขาจะเอาผมไปให้ได้ครับผมอันนี้ โอเคผมต้องเตะหนี โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหเรียบร้อยครับทีมผม ให้จบดีๆไม่จบนะครับผม โอเคผมสตันเคลียร์ไปก่อน ทีมผมเริ่มบ่นกันเองแล้วนะครับอันนี้ โอ้โหถ้าสองไปผมจะยืนไม่ไหวแล้วนะครับอันนี้ เพราะว่ามันเข้าช่วงสิบหกนาทีของเต็มกันทุกช่องแล้วครับอันนี้ โอ้โหผมยืนรับ damage ไม่ไหวนะครับอันนี้ ผมกดล้างไปก่อนนะพยายามเคลียร์ creep เคลียร์ออกให้หมดนะผม โอเคบอลขาดผมมานะผมอันนี้ผมไล่กลับนะ นี่ผม stun ไปก่อนตามน้องช้างเลยนะ โอ้โหเขาได้มังกรนะครับผมมังกรโตเต็มวัยนะอันนี้ โอเคผม stun ไป ulti โอ้โห ช่วยไม่ทันนะผมโอเคเริ่มแย่ทีมผม โอเคผมได้ไกอาร์นะ ผมจะมาเอา Dark Slayer นะผม คือต้องรวมจบอะครับอันนี้ซานิสก็มีแบบว่าพิมพ์ขอโทษขอโพยนะว่าน่าจะจบไปตั้งแต่ตอนแรกนะ นี่ครับติดเล่นนะครับ คือเกมมันตีป้อมเหมือนเพื่อนไม่ใช่เกมฆ่าคนโอ้โห นี่ครับ late แล้วเราก็ยากครับเนี่ยผมมาติไปเลยนะครับผมอันนี้ โอ้โหโดนโดนแย่งแล้วเพื่อนเสียหายนะวันนี้ โอเคผมท่าสองได้ โอ้แต่เสียหายนะเพื่อนๆอันนี้ โอ้โห วิปเขาเกิดนะครับอันนี้ ค่อนข้างหนักนะเพื่อนๆตอนนี้ เสียเลยครับวันนี้ โอ้โหมีการยอมแพ้เกิดขึ้นนะแบบว่า มังกรจะตีผมนะผมต้องรีบกลับไปกันบ้านก่อนนะ ไม่น่ากันไหวนะครับผมตอนนี้ทีมผม ตอนนี้รอเลี้ยวผมไปตัดเวฟนะโอ้โหเก่งจังนะเข้าไปสาม สามตัวนี้ก็เรียบร้อยเลยครับวันนี้ รอดไหมครับรอเลี้ยว โอ้โหไม่รอดนะผมรอเลี้ยว damage มันแรงแล้วครับผมมัน late game แล้วโอ้โหวิบยิงแรงนะตรงนี้ โอเคผมต้องเคลียร์ creep ไปก่อนนะดีว่าได้สามทางนะเพื่อนๆไม่รู้เกมจะพลิกหรือเปล่านะโอ้โหถ้าพลิกนี่แบบผมเต็งมากโอเคผมเคลียร์ creep โอเคเคลียร์ไปแล้ว โอเคผมติโซนวิบไว้ โอเคตายไปนะครับผมวันนี้ เหลือหนึ่งตัวนะผมเหลือน้องช้างนะ น้องช้างบอกมาครับผมอยากรับสองหนึ่งเหลือเกินน้องช้างบอกโอ้โห หัวขาดร่วงไปแล้วนะ เรียบร้อยนะครับผมนี้ นี่ครับผมโดนชัตดาวน์ไปนะครับผม ต้องจบแล้วครับเพื่อนๆอันนี้ไม่จบเรียบร้อยนะครับอันนี้ โอ้โหเหนื่อยเหลือเกินตานี้นะเพื่อน คือจริงๆผมชนะตั้งนานแล้วนะแต่ว่าโอเคผมขายของก่อน เรียบร้อยครับนี่ โอ้เกาะมาเลยนะเรียบร้อยผมสตันไปก่อนแล้วผมก็โซนไปเลยครับผม เรียบร้อยครับตอนนี้เข้ามา จบเกมเพื่อนๆต้องจบแล้ว โอ้โหยังไปไล่ฆ่าเขาอีกนะผม เอาจนวินาทีสุดท้ายจริงนะผมโอเคผมปิดป้องเรียบร้อยครับผม โอ้โหกว่าจะได้แต่ละดาวเพื่อนๆค่อนข้างเหนื่อยเลยนะ โอเคจบแล้วครับผม มาดูนะครับใครจะได้ เอ็ม วี พี นะครับอันนี้ตอนนี้ ใครจะได้ เอ็ม วี พี นะครับผม โอเคครับผม น้องโตโร่ของผมเองนะครับผม นี่ โอ้โห ยืนแท้งสุดใจนะผม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปของเราจนจบนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆ